ทางเรื่องใหญ่โตมากเลยโดยส่วนตัวรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ในความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าเรื่องนี้น่าจะจบไปนานแล้วนะครับผมจริงๆไม่มีอะไรเลยครับระหว่างผมกับป้าแจ๋วระหว่างป้าแจ๋วกับแฟนคลับหรือว่าระหว่างผมกับแฟนคลับเหมือนกับว่าทุกคนไม่ได้ติดใจอะไรแล้วตอนนี้ครับผม
ค่ะ แฟนคลับว่ายังไงบ้างมีการพูดคุยกับแฟนคลับบ้างปะ
ไม่ได้พูดไม่มีใครพูดคุยถึงเรื่องนี้เลยฮะแม้กระทั่งตัวผมเองหรือว่าตัวป้าแจ๋วเองหรือว่าแฟนคลับเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วครับผม
ป้าแจ๋วล่ะคะโดนกระหน่ำ summer sale เยอะนะแฟนคลับแบบมีปัญหาเลยล่ะตอนเนี้ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างมีหน้าที่กันนะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบว่าใจเย็นๆแล้วก็ตัดสินออกด้วยการวิธีคุยกันหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
โดยส่วนตัวเราเป็นคนกลางลำบากใจไหม
ก็จริงๆไม่นะด้วยความที่มันไม่มีปัญหาอะไรมากก็เลยแบบว่ารู้สึกเฉยๆครับผม
แล้วได้มีการพูดคุยกับป้าแจ๋วบ้างไหมคะตอนนี้ณเดชน์
ก็บอกแค่ว่าป้าแจ๋วว่าอย่าไปซีเรียสกับเรื่องข่าวอะไรมากนักอะไรเงี้ยป้าแจ๋วก็บอกว่าโอเคป้าแจ๋วก็ไม่ซีเรียสอะไรครับผม
ความคิดเห็นกับแฟนคลับนะตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคือจริงๆอ่ะคือหลายคนก็มองว่าแฟนคลับบางครั้งก็เข้ามาล่วงเกินในสิ่งที่แบบในการทำงานจริงๆนะหลายคนก็มองแบบนั้นถ้าในส่วนตัวณเดชน์รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเขามองแบบนั้นกัน
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าผมถามว่าผมลำบากที่จะพูดไหมผมลำบากที่จะพูดก็ขอไม่พูดดีกว่าถ้าจริงๆแล้วผมเข้าใจว่า ต่างคนต่างมีคนรักครับผมเขาก็รักไม่ผิดหรอกครับผมเองก็มีหน้าที่ที่ผมต้องทำมีหน้าที่ที่จะให้ก็นั้นผมก็ดีใจแล้วครับมีความสุขแล้วฮะ
จริงๆถ้าณเดชน์มองแบบนี้ก็เหมือนกับแฟนคลับเขาก็ให้กำลังใจเราหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นคือหลายคนก็มองในต่างๆนานาเหตุผลที่ต่างกันหรือเปล่า
ก็ด้วยครับบางทีด้วยความที่เขาอาจจะมาตามงานอะไรอย่างนี้ด้วยเขาอาจจะมาให้กำลังใจด้วยครับผมแต่ละคนมีเหตุผลกันแตกต่างกันใช่ใช่
หลายคนก็มองย้อนกลับว่าเราจริงๆแล้วคนกลางที่สุดอะอย่างเป็นพี่ไงที่คงลำบากใจณเดชน์ลำบากใจในการที่แบบจะบอกจะว่าทางนี้หรือจะบอกทางนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเลยครับผมก็ทำหน้าที่ของผมไปเรื่อยๆแล้วก็คงมีสิทธิ์แค่รับฟังครับผมแต่ว่าจะให้ไปพูดอะไรนี่คงยากครับผม
อยากให้ทั้งคู่ใจเย็นทั้งสองคนหรือเปล่าคะทั้งแฟนคลับและแฟนพี่แจ๋วเองด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนกลางแบบนั้นเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจถึงเหตุผลลองมองอะไรให้มันกว้างออกไปครับผมจะได้แบบว่าไม่ ติดใจอะไรต่อกันครับผมจริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้ปัญหาทุกอย่างได้จบลงแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
อยากบอกแฟนคลับยังไงบ้างสำหรับคนที่แบบรับข่าวสารหรือคนที่บริโภคข่าวสารตรงนี้ว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงหรือน้อยใจอะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่า
ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคน มีความสุขแล้วกันขอแบบนี้กันอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำกับสิ่งที่ตัวเองรักแค่นั้นก็พอแล้วครับผม
อยากขอโทษแฟนคลับไหมถ้ารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือเขาระแคะระคายใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะถ้าแบบว่าทำให้ปัญหาบานปลายมาขนาดนี้รวมถึงป้าแจ๋วด้วยแล้วกันครับขอโทษด้วยครับผม
โอเคเนาะครบนะโอเคค่ะเคลียร์แล้วดีแล้วแก
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ